ไม่เคยให้ใครดูมาก่อนเองนะจ๊ะเหมือนกับเนยอ่ะใช้หนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือที่ใช้จดบันทึกเหมือนกับ progress ของตัวเองจากจุดที่ตัวเองเคยอยู่ไปถึงจุดที่ตัวเองอยากจะเป็นมาตลอดตั้งแต่ปี 2017 พอมันผ่านมาหลายปีแล้วย้อนกลับมาดูเนี่ยก็จะมาเช็คกันว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำการคาดเดาไว้เนี่ยมันเป็นจริงบ้างไหม และก็จะมาดูพร้อมกับทุกคนนี่แหละ
ขั้นตอนในการวาดเพื่อเดาอนาคตของเนยก็ง่ายมากนะคะ คือฝั่งหนึ่งเนยก็จะวาดเป็นตัวละครตัวเอง ที่คิดว่าเป็นอยู่ตอนนี้ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม แล้วก็จะวาดบอลลูนความคิดนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะวาดเป็นตัวเองในอนาคตที่รู้สึกว่าอยากจะเป็นค่ะ ดังนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยว่าเนยเขียนอะไรลงไปบ้างตลอด 4 ปีที่ผ่านมา
เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตในคลิปนี้เช่นกันว่า New Year Resolution ของเนยจะมีอะไรบ้าง มาดูกันดีกว่าชาดาดาดา บางคนจากที่ฟังมาอาจจะยังงงอยู่ว่ามันคืออะไรใช่ไหมก็คือฝั่งนี้เนี่ยเราจะวาดรูปเราในส่วนของณปัจจุบันที่ณตอนนั้นก็ 2017 ที่เรารู้สึกว่าเราเป็นเราคิดอะไรเราเหมือนกับเป็นยังไง แล้วก็อันนี้คือตัวตนที่เราอยากได้ อันนี้คือชื่อของ Instagram คนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบนางสวยสวย <laughs> ถ้าเป็นอย่างคนนี้นะก็แบบเอ้ยน่าจะเจ๋งดีเนาะมาเริ่มก่อนแล้วเดี๋ยวจะสอดแทรกแบบว่าความคิดส่วนตัวนะตอนนี้กับตอนนั้นด้วย อันแรกคือเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรกับอนาคตเว้ยคือเราอะตอนนั้นเหมือนรู้สึกค่อนข้างไม่พอใจในตัวเองมากๆ รู้สึกว่า self love หรือว่าความรักตัวเองอะคือมันน้อยมากๆ อยู่ในช่วงตอนปลายๆมหาลัยแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วมีความที่แบบตอนนั้นเราเรียนเศรษฐศาสตร์ แล้วคือเกรดห่วยมากห่วยแบบห่วยไม่ไหวแล้ว <laughs> มันก็เลยมีความแบบคือเราตั้งใจเรียนด้วยนะเว้ยแต่ไม่รู้ทำไมเกรดออกมามันก็ไม่ดีทั้งที่เมื่อก่อนก็คือเป็นเด็กเรียนดีก็รู้สึกแบบแย่มากออกมาฉันจะไปทำงานที่ไหนได้หรออะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะเป็นคนที่ independent thinker ซึ่งหมายถึงการที่ว่าบางทีเราก็จะชอบเขาเรียกว่าไงอะโอเคไปกับทุกอย่างอะเหมือนใครบอกอะไรมาก็โอเคก็ได้ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองอะใครอยากเป็นยังไงอย่างนี้อย่างนั้นเราก็ตามเทรนด์ไปทั้งหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองช้ารู้สึกว่าชอบเถียงพ่อแม่ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ <laughs> ก็โทษด้วยนะคะแต่ว่าก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วแหละเหมือนมันก็โตขึ้นมา บ้างแล้วเนาะแล้วก็รู้สึกว่าชอบอิจฉาคนอื่นตอนอิจฉาคนอื่นแบบบ่อยมากชอบเปรียบเทียบนั่นแหละพอ 2018 ก็เลยตั้งใจมาทำแบบว่าวาดรูปตัวเองแบบ <laughs> ใช้ไร สวยงามมากนะคะปกติรู้สึกมั่นใจตัวเองมากขึ้นเวลาที่ดัดผมอะไรอย่างเงี้ยก็เลย <laughs> ลองวาดตัวเองดัดผมดูแล้วก็มีการ dip dye เป็นสีชมพูอะไรอย่างงี้ด้วยความชอบสีชมพูนะคะ แต่งตัวที่มีความชิคกุชิคมากขึ้นอะไรอย่างนี้คิดเร็วขึ้นมี abs กับ booty นะคะเป็นสิ่งที่อยากจะได้มานานแล้วอยากตั้งแต่ 2017 แล้วเนี่ยตูแม่งตอนนี้ไม่มี Logic is very good as well as critical thinking ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของอยากจะดูดีขึ้น อยากจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะเพราะตอนนั้นรู้สึกเคว้งมาก ต่อมา 2018 นี่คือสิ่งที่เป็นจริงเหรอ นี่เป็นสิ่งอนาคตอะไรของฉันเนี่ยพอทุกคนถ้าสมมติว่าใครจะเอาไปทำเนี่ยก็อย่าทำให้มันงงๆเหมือนที่ฉันทำแล้วกันนะ โอเคนี่คือ 2018 ที่เกิดขึ้นจริง ก็บอกว่าไอ้ตรงที่ติ๊กถูกอ่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเว้ยก็คือมี unique art style มากขึ้นอ่ะก็จริงอยู่ก็เราก็รู้สึกว่าเราเหมือนเจออันที่มันค่อนข้างอยู่ตัว แล้วก็เหมือนกับจริงๆเรามีคนคนหนึ่งไว้ที่เราไม่ชอบใช่ป่ะแล้วแบบมันจะชอบแบบคิดอยู่ในหัวตลอดเวลาว่าแบบนี้เหมือนเราไม่ชอบคนนี้เลยเคยเป็นไหมแบบมองเป็นอคติไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันอคติมากๆบางทีพอเจอภาพใน IG หรืออะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าฉันอารมณ์เสียเห็นแล้วก็อารมณ์เสียเห็นแล้วก็ <sighs> หรืออะไรอย่างงี้มันพอมันคิดวนๆตลอดรู้สึกว่าเขาแบบนิสัยไม่ดีอะเคยมาทำอย่างนี้อย่างนั้นกับเรา มันก็ทำให้เราเองนี่แหละที่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน toxic ในหัวเราแต่ว่าไอ้คนนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นอะไรเลยเว้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเอาไอ้คนนี้ออกไปจากหัวให้ได้ ซึ่งในตอน2018ก็รู้สึกว่าเริ่มรู้สึกดีขึ้นกับคนนี้แล้ว เพราะว่าเราแบบปล่อยวางมากขึ้น นะแต่เดี๋ยวมาดูกันปีต่อๆไปว่าจะเป็นยังไง Thick hair healthy ผมหนาขึ้นไม่มีจ้ะ Thick eyelash นิดนึงเพราะว่าไปต่อขนตามา IG 5,000 follower ถ้าทำอย่างนี้แสดงว่าอาจจะยังไม่ถึง <laughs> นี่คือ 2018 ที่มันเกิดขึ้นจริงตอนนั้นเนาะ ตอนนั้นก็หมายถึงว่าเกิดขึ้นจริงแค่ตัวติ๊กถูกนะอีบัตรนี่ฉันก็ไม่มี <laughs> ฉันไม่มีก้น เศร้าอะอยากได้ก้นบ้าง จริงๆ exercise นี้นะคะ เวลาทำอ่ะ คือมันจะมีวาดตัวเองตอนนี้กับในอนาคตใช่ไหม สิ่งหนึ่งเลยที่ไม่อยากให้คิดก็คือ คิดว่าเราแบบขาดนู่นขาดนี่ตลอดเวลาแบบเหมือนมันไม่พอใจในตัวเองสักทีอ่ะไม่อย่างนั้นก็เอ้ยก็ปีหน้าแล้วพอมาถึงอีกปีนึงแล้วก็มานั่งดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ accomplish อะไรสักอย่างหนึ่งเลย มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกแย่กับตัวเองมากขึ้นไปอีกนะ เพราะฉะนั้นหลักการในการทำอันนี้คือวาดอนาคตที่เราอยากเป็นนะมันสามารถทำได้เพราะว่าทุกคนนะไม่ได้อยู่กับที่ตลอดเวลา มันต้องเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้ว เราอยากจะพัฒนาให้ตัวเองดูดีขึ้น นิสัยที่ดีขึ้นไม่ผิดเว้ย แต่ก็ต้องคิดไว้ว่าไม่ใช่ว่าทุกอย่างอ่ะมันจะเกิดขึ้นทันทีทันใดใน1ปี มันอาจจะต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นทำ exercise นี้คือให้ทำด้วยความรู้สึกสนุก แล้วก็รู้สึกเอ้ยไหนลองมาเดาซิว่าฉันจะทำได้ไหม ว่าปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวลองเป็นอย่างนี้เฮ้ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้เรารู้สึกแบบมีแรงบันดาลใจนั่นคือประเด็นของการทำ exercise นี้นะคะ ไม่ใช่ให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราขาดนู่นขาดนี่ขาดนั่นโอ้ตอนนี้เราแย่มากเอาไงเรา มาก อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะเราต้องทำด้วยความรู้สึกแบบเรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดมันเป็นธรรมชาติของโลกอยู่แล้วที่ทุกอย่างมันไม่เที่ยงเข้าธรรมะเฉยเลย โหเยอะมาก อันนี้เราก็อยากจะมีความ minimalist มากขึ้น อยากจะมีตาสองชั้นติดสติกเกอร์ก็ได้นะ ตอนช่วงนี้เป็นช่วงที่รู้สึกว่าอยากจะลองไปทำศัลยกรรม คือด้วยความที่จมูกเรามันก็จะมี hump ตรงนี้ แล้วก็ตาก็จะไม่ใช่ตาสองชั้น ก็แบบเอ้ยอยากลองไปทำดูบ้าง by 2020เนี่ยนะไม่ได้เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็คิดว่าอาจจะไม่น่าจะทำ จะลอง embrace ความเป็นตัวเองแบบนี้ดู แต่การที่จะทำก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจริงๆ เพราะว่าเราก็โอเคกับการศัลยกรรม แค่ว่าอยากจะลองรักตัวเองนะตอนนี้ก่อน เราอยาก confident มากขึ้น อยากที่จะบินไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างนี้ แล้วก็ never stop เพราะว่าเราเป็นคนที่เป็นหน่วยครีเอทีฟชอบคิดนู่นคิดนี่โปรเจกต์เยอะมากในหัวเว้ย แต่ว่าทำไม่เสร็จ อย่างเช่นอะไรคะ อย่างเช่นเว็บตูนที่ฉันทำภาพตรงไหนได้เลยวะ ขอโทษมากๆ คืออยากให้มันเสร็จจริงๆนะ แต่มันแบบ ตัวฉันที่ไม่ organize และเหมือนในหัวมันคิดเยอะมากๆ ทำหลายโปรเจกต์มากๆ ก็เลยไม่จบสักที ถ้ามีใครยังดูอยู่หรืออะไรอย่างนี้แล้วอยากจะให้เล่าตอนจบก็บอกได้ อาจจะทำเป็นคลิปวิดีโอเล่าตอนจบอะไรอย่างเงี้ย ดีปะ ต่อมาในส่วนของปลายปี 2019 ที่เราเป็นกับอนาคตที่เราอยากจะได้ในปี 2020 อันนี้เราอาจจะเขียนว่า 21 ใช่ไหมแต่มันคือต้นปีของ 2021 ก็คือปลายปีของ 2020 get ไหมผมก็จะ get กันนะคะ แต่ว่าโอเค เราจะมาเทียบกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงตอนปี 2019 เนี่ยมันตรงกับที่เรา predict ไว้ไหม เรามี 100,000 ยูทูบเบอร์อ๋อ ตอนนั้นเดาไว้ว่าปลายปีปีถัดไปเนี่ยจะต้องมี 320,000 คนแล้ว แต่ก็ไม่ถึงนะจ๊ะ แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> เพราะว่าคือแสนคนเนี่ยคือเนยก็ appreciate มากๆนะคะ แล้วก็พอยิ่งทำ YouTube ไปนานๆนะหนึ่งสิ่งเลยที่รู้สึกคือตัวเลขมันไม่ได้สำคัญเท่ากับคุณภาพที่เราจะส่งไปให้คน เพราะฉะนั้นในช่องนี้ก็จะมีเนื้อหาที่ให้ทั้งความรู้ด้านครีเอทีฟแล้วก็ความรู้สึกดีๆ เพิ่มขึ้นมา ตั้งแต่ตอนปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้และต่อไปนะคะ แต่ก็ยังมีเนื้อหาฮาๆอยู่นะ เราก็มาดูกันต่อไป
ถ้าหากคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเติบโตไปด้วยกันก็กด subscribe ได้จ้ะขายตรง
อ๋อ spend quality time กับตัวเองเยอะขึ้น แล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่มากขึ้น เพราะเมื่อก่อนแบบเด็กดื้อมากๆนะจ๊ะ ก็ไม่ได้เขียนอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ส่วนมากจะเป็นเรื่องลุคเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้พอเปลี่ยนมาเป็นถัดปีถัดไปเนี่ย ก็ลุคก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ต่างขนาดนั้นเนาะ ต่อมา มาดูกันว่า future ที่เรา predict ไว้ว่า 2020 เนี่ยจะต้องเป็นมันเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า โห ฉันหวังอะไรเยอะแยะเนี่ย ฉันหวังว่าสิ้นปี 2020 เนี่ย ฉันจะต้องมี slim face ต้องมี thicker hair professional dress มากขึ้น more feminine ก็อยากจะดูมีความ feminine มากขึ้น ซึ่งรู้สึกว่าปีนี้ก็แต่งตัว feminine มากขึ้นมั้งนะ ดูแบบไม่ใช่เด็กน้อยมากขึ้น slim face ก็อาจจะนิดนึง เพราะว่าปลายปีมานี้เหมือนน้ำหนักลงนะคะ เพราะว่าออกกำลังกายค่อนข้างบ่อย Secure about direction where channel is going ตอนนี้ค่อนข้างเป็นอย่างนั้นนะ ก็เริ่มมีแนวทางแล้วว่าช่องของเนยเนี่ยอยากจะให้เป็นในแนวที่ให้ความรู้กับผู้เริ่มต้นในการวาดรูป คนที่สนใจในเหมือนกับการเติบโตของเนย แล้วก็อยากจะโตไปด้วยกันรวมถึงฟรีแลนซ์นะคะ แล้วก็คุณแม่ที่มีลูกๆ แล้วอยากจะมาเริ่มต้นการวาดแบบง่ายๆ ปี 2020 ก็มีการลองทำคอร์สจิบิขึ้นมาด้วยก็เฮ้ยก็ผลตอบรับดีมากนะ Social skill กับคนได้ดีขึ้นปกติเราเป็น introvert นะคะ ชอบอยู่ในบ้านก็อยากจะ social skill ดีขึ้น ซึ่งปีนี้ก็มีหนึ่งในสิ่งที่ ทำได้เช่นกันก็คือเราไป reunion มาเว้ย <laughs> lately ซึ่งปกติทุกปีเขาจะมีจัด reunion ใช่ไหมเราไม่เคยไปเราอยากจะอยู่แต่บ้านพอมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็เลยแบบไปลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนโลกนี้มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น <laughs> ก็ภูมิใจในตัวเองนะ มีหลายอย่างเหมือนกันที่เป็นจริงขึ้นมา ภูมิใจและต่อมาเราก็ทำการเหมือนกับ อันนี้ดูไม่ได้ อยากจะเห็นตอนต่อไปก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เนอะเนยจะได้ทำให้ดูอีกในปีหน้า
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โชว์ทั้งหมดนะคะ เนยก็จะมาแชร์อยู่ดีว่า 3 New Year Resolution ปีนี้ของเนยมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยก็คืออยากจะนั่งสมาธิมากขึ้นค่ะ เพราะว่ารู้สึกจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ แล้วก็กังวลนู่นกังวลนี่ด่าตัวเองเยอะมากปีที่แล้วนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานรู้สึกว่าทำไม่ได้ตามที่ตัวเองคิดเท่าไหร่burn out ตลอดเวลาเลย ปีนี้ก็เลยแบบอยากจะผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองมากขึ้นค่ะ โดยการนั่งสมาธิ อย่างที่ 2 คือต่อจากเมื่อกี้เนาะอยากทำ consistent YouTube video ค่ะ ก็คือต่อเนื่อง <laughs> ทุกอาทิตย์นะ ทุกคนช่วยจับตามองเนยด้วยนะคะ อาทิตย์ไหนไม่ลงนี่ก็คอมเมนต์บอกได้ <laughs> อย่างที่ 3 คืออยากจะมีรายได้มากพอที่จะจ้างคนในวงการศิลปะเหมือนกับมาร่วมงานด้วยกันนะคะ เพราะว่าเนยเชื่อว่าการทำ YouTube อย่างเงี้ยอยากจะได้เป็น Family ที่ชอบในการวาดรูปแล้วก็เผยแพร่ความรู้ดีๆ ให้คนอื่นเนี่ยได้สามารถวาดรูปได้อย่างผ่อนคลาย มีความสุข แล้วก็อาจจะต่อยอดเป็นรายได้ต่อๆไปได้ด้วย ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ตัวนี้จริงๆมันเป็น planner ของเนยเอง
Better Life Planner นะคะ นี่มันเป็น planner ที่เนยใช้ใน system ของการทำให้ตัวเองอะเดินมาจากตรงจุดที่ไม่พอใจในตัวเองเมื่อก่อนมาถึงจุดนี้ที่รู้สึกว่าดีขึ้นมากได้ มันเป็น system ที่เนยใช้มาตั้งแต่ 2017 นะคะก็คือหนังสือเล่มนี้นั่นแหละ ซึ่ง section อื่นไม่ได้โชว์ให้ดู โชว์แต่ section วาดรูปให้ดู เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องวาดรูป ถ้าใครสนใจเนี่ย ตอนนี้เนี่ยยังมีขายอยู่นะคะ เป็นไฟล์ Hyperlink PDF แต่ว่าเนยชอบเขียนบนกระดาษมากกว่าก็เลยปริ้นออกมา สามารถเอาไปใช้กับพวก Good Note ได้ เดี๋ยวยังไงจะขึ้นลิงก์ LINE แอดเอาไว้ให้ ถ้าหากว่าใครอยากจะเข้าไปสั่งซื้อเนาะ
การวาดรูปอ่ะมันสามารถเอาไปทำได้หลายอย่างมากๆเว้ยคือเราเชื่อว่าความครีเอทีฟอ่ะมันช่วยให้ possibility หรือโอกาสในชีวิตอ่ะไม่ว่าจะเป็นจินตนาการว่าอนาคตจะเป็นยังไงหรือว่าเห็นช่องทางมากขึ้นว่าเราจะต่างจากคนอื่นได้ยังไงคือความครีเอทีฟมันเป็นอะไรที่ช่วยคนได้มากในยุคสมัยนี้ซึ่งมีการแบบแข่งขันหรือว่ามันมีสิ่งที่ไม่สวยงามเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
การเมืองเรื่องความวุ่นวายโควิดอะไรในชีวิต
ความครีเอทีฟมันเพิ่มสีสันให้จริงๆดังนั้นก็หวังว่าในช่องนี้ในปี 2021 เนยจะได้เพิ่มสีสันให้ชีวิตทุกคนแล้วก็ปลุกความครีเอทีฟในตัวคุณออกมานะครับดึงออกมาเพราะว่าเนยเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้วก็มันจะทำให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นได้จริงๆและระหว่างรอวันเสาร์ถ้าหากใครไม่มีอะไรทำนะจ๊ะหรืออยากจะหาคลิป feel good แบบนี้เนี่ยก็ ดู playlist ที่ขึ้นไว้ด้านข้างนี้ได้เลยนะจ๊ะวันนี้ก็ไปก่อนละ บาย